นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆคนคนโอเคค่ะ อันนี้เราตำแบบมั่วๆนะคะตำวันนี้เราจะทำอะไรวะตำมั่วๆแหละนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็คือตำเอ่อ มะม่วงนะคะเพื่อนๆตำมะม่วงใส่ไหลบัวนะคะแล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวนะคะแล้วก็ใส่ของทะเลเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ตำตำเอ่อรับประทานเองนะคะ ก็ใส่มะเขือม่วงลงไป นะคะ เพราะว่าปกติเมนูตำมะม่วงใส่ไอ้พวกที่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนกับไหลบัวไม่มีนะคะนอกจากลูกค้าจะต้องเอ่อเพิ่มเป็นท็อปปิ้งนะคะ เด็ดมากส้มตำที่ร้านนะคะเด็ดมากเพราะเราก็จะมีสูตรของทางร้านเองนะคะเพื่อนๆ ใครชอบกินเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวลงไปเยอะๆใครไม่ชอบกินเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ใส่ปลาร้าลงไปอันนี้สูตรของจันจันก็จะตรงตามสูตรของเจ๊อันนะคะ สำหรับลูกค้าที่มาทำยำเอ่อมาทานส้มตำยำที่ร้านนะคะถ้าใครไม่กินเผ็ดไม่กินเปรี้ยวไม่กินหวานอยากได้รสชาติแบบไหนก็คือบอกกับทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะจัดให้ค่ะเพื่อน สักครู่หนึ่ง wait a moment wait a minute minute นะคะแล้วเราก็จะใส่เต้ามะเขือไม่ใช่มะเขือ อันนี้เป็น มะกอกนะคะหรือที่เราเรียกกันว่ามะกอกนั่นเองนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปมาโอ้ยอันนี้มันจะสุกอยู่เนี่ยมันสุกแล้ว แล้วก็เราก็ชิม ชอบรสชาติแบบไหนชิมว้ายอย่างนี้ไม่แตก ไม่ได้นะคะ ชิมตามใจชอบ อืมอร่อยมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ปุ๊บนะคะ นิดหน่อยนะคะเพื่อน นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วย ไม่ได้ ไป นี่ค่ะใส่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะไม่ตำแล้วค่ะคนอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ เสร็จค่ะนะคะเดี๋ยวจะพามาดู นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆคนคนโอเคค่ะ